ต้องทำให้แน่ใจว่าระบบความฉลาดอันล้ำเลิศทั้งหมดที่เกี่ยวข้องกับโดรนต้องพร้อมใช้งานก่อนงานอภิปรายจะมาถึง จีนยอมจ่ายเงินหลายพันล้านดอลลาร์เพื่อโดรนลำนี้ ขอให้โชคดีเดฟาโก
Good karma.
แม่งจะดีเกินไปแล้วไอ้ Karmar เนี่ยอาวุธไซเบอร์ เดี๋ยว
Wait, there.
ตรงนั้น
Right there. You see that?
เห็นอะไรไหมภาพโลโก้ตรงนั้น เป็นของบริษัทใน
Cross-reference image with active U.S.
อเมริกา
corporate logos.
ภาพไม่ตรงปก
Cross-reference worldwide.
ค้นหาสัญลักษณ์บนเครือข่ายเดี๋ยวก่อนนะเดี๋ยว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  มันคือโคลอสซัส ไอ้ Karmar นี่มาอยู่ในเมืองลอยน้ำ
That's how they got so close to the mainland.
นั่นเป็นวิธีที่พวกมันจะเข้าใกล้แผ่นดินใหญ่ได้
Salazar,
ซาลาซาเตรียมทีมจู่โจม
prep a covert response team ready to go in 60 minutes.
เราจะไปกันในอีก1ชั่วโมงแจ้งนายพลบริดจ์ด้วย
Full man We're getting really close to Menendez.
เราเริ่มเข้าใกล้เมเนเดสขึ้นไปทุกที แล้วเพื่อความได้เปรียบกูจะต้องได้คำตอบจากปากมัน
To get the upper hand, I've got to get some answers from Lobo's mouth. I'm going to see Woods at the vault.
เองกูจะไปหาวูดที่ห้องนิรภัย
First things first.
อย่างแรกเลย Karmar Karmar โคลอสซัส เคแมน รับบทโดยเดวิดเมสัน Codename Section ก็กำลังต่อต้านอาชญากรชั่วร้าย J2 12 มิถุนายน 2025
Icarus 9, you are cleared for landing on deck 7. Maintain current heading, all looks good.
Copy that. Icarus 9 beginning descent.
โอ้โห ไปการติดต่อกับฟาริดเราทุกคนกำลังฟัง
Comms are open, Farid. We're all listening.
Okay.
โอเค
The ID bands identify you as union inspectors.
ทุกคนได้รับ ID ระบุว่าเป็นผู้ตรวจสอบของสมาคม
You'll have access to most areas
มึงสามารถเข้าไปในพื้นที่ส่วน ใหญ่
except the one you actually want.
หวังว่าจะเจอสิ่งที่ต้องการ นะ
Central Records computer is subject to increased security.
คอมพิวเตอร์ ในส่วนกลางจะบันทึกขึ้นอยู่กับความปลอดภัยที่สูงขึ้น
Access is only permitted via retina scan.
จะ เข้าถึงมันได้ต้องสแกนม่านตาเท่านั้น
That's
นั่นก็คือ
where Ziggy comes in.
ไอ้ซิกกี้มันเข้ามาแล้ว อะไรวะซิกกี้
In short, the CRC is our best shot at locating Karma before DeFalco's
มันคืออะไร ในระยะอันสั้น CRC ของเราจะเข้าไปหาตำแหน่ง Karmar ก่อนพวกเด
Farid, did you manage to access the personnel files?
ฟาโกฟาริดมึงได้จัดการไฟล์บุคคลไหม
Not yet.
เฮ้ยยังอะการเข้ารหัสมันมีความซับซ้อนเอามากๆเลย
The encryption is very complicated.
You're smart.
มึงเป็นคน ฉลาดฟาริดเอ้ย
I have faith in you.
กูเชื่อในตัวมึงนะ
Section out.
section เลิกกัน
So Lisa's had a 1% lead.
งั้นโอกาสรอดแค่ 1% เองสินะ มึงรู้ไหม ถ้าเกิดแผนมันผิดขึ้นมา กูคิดว่ากูจะไปหาสาวสวยมาล่อกันที่นี่ซะเลย นี่มันเล่นอีกไอ้ฮาร์เปอร์แม่เหี้ยหาสาวมาปั๊บ ไปไปไป มึงนี่ก็จริงๆเลย โอ้โห SD มึงคิดว่าพวกมันจะมีปัญหาไหม
The richest city in the world.
มันเป็นเมืองที่รวยที่สุดในโลกนะ
Which makes it a likely target for Raul Menendez.
ซึ่ง ทำให้ตกเป็นเป้าของเบเนเดส ก็ใช่ฮะ เป็นเมืองที่แบบว่า นครลอยน้ำแบบ ยิ่งใหญ่ <coughs> โคลอสซัส เราต้องไฟเขาตัวเข้าไปฮะ โอเค ตรวจค้น
Okay, stay cool.
ใจเย็นใจเย็นไว้ เย็นไว้ อะไรวะ
Hazardous materials.
ฮะ อะไร เขามีอะไร
Downstairs. It's probably from the site.
Sir, please remain where you are. Peters, can you
มี ASD ด้วยมึง
We got a situation.
ไอ้เวนเอ้ยไอ้พวกสามัญชน กูคิดว่าจะถูกไหม้เกรียมซะแล้วเมื่อกี้ผ่อนคลายหน่อยพวกฮาร์เปอร์กูบอกไปแล้วว่ากรอบป้องกันมาทำงาน เครื่องสแกนไม่ตรวจเจออาวุธหรอก โอเค ทีนี้ก็โชว์ ID แล้วก็เดินเข้าไป สวัสดีจ้ายาหยีผมมาจากสมาคมอี
People don't do a whole lot in Colossus.
แค่นั้น ผู้คนที่นี่ไม่ได้ทำอะไรมากมายในโคลอสซัสนะ เชี่ยอะไรวะเนี่ย เฮ้ยย่ามีงี้ด้วย
It's an automated system.
มันคือระบบอัตโนมัติ
It's triggered by your biometric ID.
มันถูก trigger โดย biometric ของมึงนั่นแหละ
Hell, man.
โอ้ โอ้เท่ว่ะ โอ้น่า ไฮเทคชิบหาย โอเค กูนำนะ โอเค มี โอ้โห ดูดิคุณผู้ชมนครลอยฟ้าดูดิ อย่างกับว่าสนามฟุตบอล โอ้โห เกม10กว่าปีที่แล้วเนี่ยโหสวยมากเลยอะ10กว่าปีก่อนนะเนี่ย ดูสิ สวยมากเลยอะ โคลอสซัส ว้าวดูนั่นสิไม่อยากจะเชื่อเลยว่ามีที่แบบนี้อยู่บนโลกนี้ เฮ้ยมึงคิดว่ามึงต้องจ่ายเท่าไหร่กันในวันหยุดสุดสัปดาห์ <laughs> คงมากกว่าเงินเดือนมึงทั้งปีละมั้งไอชิบหายไม่ให้กำลังใจกูเลย ไม่แปลกใจเลยที่เมเนเดสให้การสนับสนุน ก็ใช่นะ
Harper,
<coughs> มากกว่าเงินเดือนมึงทั้งปี
sweep the floor. Salazar and I will proceed to the insertion point.
ฮาร์เปอร์มึงเข้าไปเก็บ กวาดที่ชั้นนี้ กูจะไปดำเนินการในจุดที่แทรกแซง รับทราบ โอ้ เป็นอะไรไหมจ้าคนสวย ง่ายอะ <laughs>
So far, so good.
จนตอนนี้ก็ยังดีอยู่
Hey, you shouldn't be in here.
ทำไม กูจะมาทำไม
We have Union IDs.
เออ แล้วคนสมาคม สมัครนี่ไงสมาคมนี่ไง บัตรรหัสผ่านกู
Section, I'm in.
โอเค section กูมาแล้ว
Go ahead.
กำลังไป โคลอสซัส
Colossus recently employed private military contractors to
เพิ่งจ้างทหารเอกชนเพื่อเพิ่มความรักษาความ ปลอดภัยทั้งหมดเป็นทหารกองรักษาการ
augment its regular security team.
คิวบา
All ex-Cuban militia.
No shit, we just ran into some of them.
ไม่น่าจะใช่นะ เราเพิ่งเก็บมันมา2คนเนี่ย
All right, Ziggy.
เอาละไอ้ซิกกี้ ได้เวลาทำงานของมึงแล้วไอเนี่ยนะซิกกี้
Time to go to work.
โอ้โห ให้กูนึกตั้งนาน โอ้จอพับได้ไอระยำ
Harper, the security team's been compromised by PMCs.
ฮาร์เปอร์ ทีมรักษาความปลอดภัยถูกโจมตีโดย PMC
They're hostile.
พวกมันเป็นศัตรูกัน
Watch for anything suspicious.
จับตาคนที่น่า สงสัยเอาไว้ เราต้องรู้วัตถุประสงค์ของมัน
We need to know their objective.
เข้าใจแล้ว อย่างนี้ก็ได้ โอเคฮะตายไหมฮะ เราต้องไปเข้าแกนกลาง ลมมันมีช่องว่าง ซิกกี้กระโดดข้ามได้ โอเค มันทำอะไรกันเนี่ย
Planting explosives.
ก็มาติดตั้งระเบิดไง พวกมันกำลังจะระเบิดเรือแล้วไง แต่ยังไม่ใช่ตอนนี้
Not before they secured Karma.
หรอก มันคุ้มกันคามาฮาร์เปอร์ฟังให้ดีนะ
Harper, heads up. The mercs are priming explosives on board.
พวกมันกำลังวาง ระเบิดบนเรือ
I'm tailing some of these guys right now. They're headed your way.
โอเค ไอ้พวกนี้มันจะ ระเบิดเรือลำนี้ฮะ ติดตั้งระเบิดอะ แต่ยังโอ้ยช้าอย่างเงี้ย เราจอดสักที แต่ยัง ว่าได้แล้ววะ เอาได้แล้วนี่หว่า โอ้ยเฮียไม่กุยนี่ตั้งนาน ไปต่อฮะ ชิปชิปชิปโอเค ไปต่อไปต่อไปต่อ ทางไหนวะโอ้ยมึน อ๋อปีนกันไปตรงนี้ ไม่ใช่ ปึ๊บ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 อ๋ออย่างนี้เหรอ โอเค ชิปทางไหนต่อไปทางไหนอ๋อทางนี้ เป็นกำแพงอย่างนี้อ๋ออย่างนี้ก็ได้ด้วยเว้ย โอเค ทางนี้ อ๋อทางนี้โอเคเก็ตแล้วปุ๊บ ก็เดินไปทางนี้ นั่นแหละคุณผู้ชม นั่นแหละแล้วก็ปู๊ เสร็จสับเรียบร้อยโอเคดูซิจะออกทางไหน
There's our mark.
เครื่องหมายของเรา โอเค ปึ๊บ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  ย่าไอ้ยาช็อตแม่ง ย่า ชักแดกตายในมึงสมน้ำหน้า สแกนไทยกูใส่ดี
Scanning now.
กำลังสแกน โอเค ชิบหายแล้ว โดนจับได้ เซ็งเลย
It's the PMCs.
แม่ง มันคือ PMC Harper มึงพูด
Harper, you were right.
ถูกมันเตรียมการอยู่
They're already inside the server room.
ในห้องเซิร์ฟเวอร์
Let's... Come on, come on!
เร็วสิเร็ว
Ready?
พร้อมนะ โอ้ยเชี่ยไอ้ยิงชัดชัก กูอยู่ข้างนี้ เราไปแดกจึ้งโอ้ยเหี้ยทีนี้มีคนหนึ่ง ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ เหี้ยกูไม่กล้าเงยเลยมันอยู่ไหน ไม่มีไม่นั่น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  ตายไส้สัตว์ ใจเย็นใจเย็นโอ้โหโอ้ยเหี้ยเจ็บเจ็บ ทำอะไรทำอะไร ทำอะไรทำอะไรเหี้ยถึงไอ้สัตว์เคลียร์
Clear.
โอเคอะไปกันต่อฮะ ปืนแม่งไม่แรงเลย มึงนำไปซาลาซา คุ้มกันให้ชึบ โอเค
Placing the uplink.
กำลัง uplink
You sure this will work, Fareed?
มึงมั่นใจนะว่าจะใช้งานมันได้
I thought you had faith in me.
ก็ไหนมึงบอกว่ามึงเชื่อมั่นในตัวกูไง
Okay.
โอเค
What in?
สัญญาณเข้ามา แล้วข่าวว่า
The Karma weapon may have been smuggled on board alongside regular supplies.
ถูกลักลอบขึ้นเรือ ปะปนไปกับอุปกรณ์ทั่วๆไป อ๋อกดทีและหันทางนี้ค้นหารายการ
Search supply manifest, keyword Karma.
สินค้า keyword Karma
Nothing.
ไม่มี กดตีด้วยหันซ้ายค้นหา
Search
รักษาความปลอดภัยอัตโนมัติ keyword Karma
We're missing something.
ไม่มีหาอะไรเลย กด G และหันซ้าย
Search security camera image database, text recognition, Karma.
เนี่ย ค้นหาข้อมูลกล้องวงจรปิดโดย keyword Karma
There.
นั่นไง อ๋อ ผู้หญิงเหรอ ผู้หญิงเนี่ยนะ
Karma isn't a weapon.
Karma ไม่ใช่อาวุธ
It's a woman.
แต่เป็นผู้หญิง
Chloe Lynch,
โคลอี้ ลินช์
former employee of Tacitus,
อดีตพนักงานของเทส ตัสล่าสุดเพิ่งลาออก
recently resigned.
ไป
Now we know her name.
ตอนนี้เรารู้ชื่อของเธอแล้ว
We can track her location on the ship.
เราต้องหาตำแหน่งเธอบนเรือ
Upstairs, Club Solar.
ขึ้นบันไดไปที่ชั้นคลับโซล่า ตัวกับเปียกเนี่ยนะ โอ้โห ให้นึกอยู่ตั้งนาน ทุย
Section, you hear that?
Section ได้ไหม
More PMCs outside the door.
ไอ้พวก PMC มาอยู่หน้าประตูเนี่ย
Fareed, we have enemies right outside.
ฟาริดข้าศึกอยู่หน้าประตูไม่มีทางออก
No way round. Open the CRC room door.
เปิดประตูห้อง CRC โอเค รอมันมา กูจับปืนหามันนี่ กระเดือกแม่งเลย ว่าแล้ว ฮาร์เปอร์ Karma ไม่ใช่อาวุธ
Harper, Karma is not a weapon.
แต่เป็นเด็กผู้หญิง
She's a girl.
เดี๋ยวกูส่งภาพไป ให้
I'm sending you her picture now.
นั่นแน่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 กูว่ากูเพิ่งเห็นเธอที่ลิฟต์เมื่อกี้นะ เธอ อยู่ในคลับโซ
She's in Club Solar, but you better make it there fast.
ล่าแต่ มึงต้องรีบไปให้ไว
The PMCs are moving on her right now.
ไอ้พวก PMC กำลังมุ่งหน้าไปหาเธอ นี่ตัวหนึ่งไอ้สัตว์กูเห็น กูเห็น กูเจ็บด้วยอ่ะ ใจเย็นพี่ใจเย็น อุ้ยเจ็บ เอาระเบิดไปย่อย ยุ่ง ทั้งหน้าทั้งหลัง มีอีกไหมมีอีกไหม มันน่าจะมีอีก เนี่ยเสียงมีเสียงอยู่โอเคมันอยู่ไหน เฮ้ย เดี๋ยวผมนำไป โอเคไม่มีหน้าประตูโอ้ยเหี้ยโอ้ยสัตว์ตกใจหมดโอ้ย แม่งโอ้ย ระเบิดไปย่อย มาเด้นั่นแหละซาซา ไอสัตว์มีกับมึงยังไม่ตายไม่ถึงจังวะระเบิดสัตว์ ลูกกระสุน อุ้ยเหี้ย ลูกซองอะไรสักลูกซองเหรอ ลูกซองแล้วไง เช็ค ทำไงไม่มีนี่ มาเดี๋ยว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 มันกลับหลังด้วย กลิ้งด้วยมึงเท่มึงเท่สะเท่เหรอ โอเครถ โอเคมันยิงแต่กูมันยิงแต่กูอย่ายิงแต่กูยิงซาลาซาด้วยแม่งคุณผู้ชม มันยิงแต่ผมฮะเพราะอะไรเพราะผมคือพระเอก อ๋อกลิ้งอ่ะมึงกลิ้งเหรอ มึง กระสุนกูเยอะเว้ย แต่แค่91นั้นเนี่ยกระสุนเยอะ <laughs> มาไหนมีไหมมึงอ้อมละ โอเคเช็ค เล็งดีๆไหนว่ามึง ชิบ โอ้ยเหี้ย ไอ้แม่ย้อยไม่ต้องเลยมึงเอาด้ามมาฟาดกูเลย กระโหลกเล้าไปดิมึง โอเค ชิบกูรอนี่นะเกราะหรอเกราะเอาไม่อยู่หรอกไอ้สัตว์ ฮ่าฮ่าฮ่า ทำอะไรทำอะไรมึงทำอะไรมึงทำอะไร โอเค เฮ้ยระเบิดควันนี่วะเอาละเขาอยู่ข้างนี้ละ โอเค ไม่มีระเบิดควัน ร้อยควัน ไว้ลิ้นพันคุณผู้ชมร้อยควันมันจางลงก่อน โอเคยิงไปซาซา โอ้ยเหี้ย ไหนมึง ไม่ตายไม่ตายมึงไม่ตายเลยสัตว์ โอเคน่าจะไม่มี ไปฮะ เฮ้ย ชิป โอเคไม่มีอะไรขึ้นลิฟต์แยกกันตรงนี้ใช้ลิฟต์ขึ้นไปที่ชั้นบนเข้าใจแล้วกูจะไปสมทบกับฮาร์เปอร์ โอเคนัดกันเรียบร้อย โคลอี้โคลอี้ตอนนี้คุณต้องมากับผม มึงเป็นใครเนี่ยแล้วรู้ชื่อกูได้ไงผมคือไมค์ฮาร์เปอร์เป็นเจ้าหน้าที่ Navy SEAL ถอยไปพ้นจากกูเลยฟังกูหน่อยสิวะชีวิตของมึงตกอยู่ในอันตรายนะเว้ยไอ้พวกผู้ก่อการร้ายมันกำลังจะมาหาเธอผู้ก่อการร้ายเหรอพูดบ้าอะไรของมึงเนี่ยโคลอี้พวกมันถูกส่งมาจากราอูเมเนเดส
Secure her, Harper. We're on our way.
คุ้มกันเธอฮาร์เปอร์เรากำลังไป ก็เพราะมึงนี่แหละฮะทำให้โลกวุ่นวายแม่งเขาเตือนดีๆเขาพาไปเรียนมึงไม่ฟังไม่เอา โดนลักพาตัวไปหาว่าโลกสวยเหี้ยผมเจอผู้หญิงแบบนี้เยอะผมเกลียดมากเลยคุณผู้ชม โคตรเกลียดเลย อย่าให้ผมเจอในชีวิตจริงนะถ้าเจอเนี่ยมีหวังหัวแตกไปกันไปข้างอะ เอาใครแต่เอาใครตายนะผมโคตรเกลียดเลยผู้หญิงแบบเนี้ยชายทั้งชายทั้งหญิงนั่นแหละ แม่ง โอเคแล้วเข้ามาแล้ว ฮาร์เปอร์มึงอยู่ไหนเนี่ยอยู่ที่ dance floor
On my way.
โอเคกำลังไปฮะ Section กูเข้าประจำตำแหน่งแล้วโปรระเบียงของครับ ก้นเบิ่มเลยโถว้าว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  โอเค เข้ามาแล้ว โอ้ยเกะกะเกะกะไว้เอ้ย เราต้องแผ่นกันแล้วโคลอี้ นั่นแหละแม่งมาแล้วพ่อมึงมาแล้ว โคลอี้ลิงส์
He's got hostages.
มันจับตัวประกันไว้ โคลอี้ ยิงแม่งเลย มึงมานี่ มา
Take the shot.
ตราซ่ายิงแม่งเลย
No shot. Too many hostages.
ทำไม่ได้มันเสี่ยงกันไปให้เวลา5 วิโคลอี้ มาดิ ไอสัตว์ไอโลกสวยเงี้ย ปอชากิ้งไอสัตว์เทนดิเฮียรออะไรอ่ะ เกือบโดนไม่ทัน รีบฆ่าไอเวนนี่กันเถอะ มา slow motion slow motion slow motion ซ้าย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  การได้เพื่อนนั่นแหละเพื่อน มามึงถึกเลยสัตว์มึงถึกเลยเฮียมึงถึกหลัง ไปเร็วไปที่ประตูหลักโอเค กำลังไปขอเคลียร์นี่ก่อน ปืนกูเหลือแค่นี้ โหเยอะเยอะเป็นเชี่ยเป็นเชี่ยอะไร
DeFalco has Karma.
ไอเดฟาโก้มัน
We're in pursuit.
ได้คามาไปแล้ว
We need you to track the movements, Farid.
เราอยากให้มึงตามรอยมันไปฟาริดเราจะปล่อยให้มันออกจากเรือไม่ได้
We can't let him get off the ship. Patching into the security camera feeds.
เข้าสู่ระบบกล้องรักษาความปลอดภัย
Unmarked choppers. Menendez's PMCs.
ทหารรับจ้างของมาเดสมีเป็นโหลเลย
Mercenaries. There's dozens of them. Wait, there.
เดี๋ยวนะขวาหน่อยขวา
Right there.
หน่อยมึงเห็นไหมเมื่อกี้
You see that? That's it.
นั่นมันเจอแล้ว
That's it.
เวยเน่
Damn it, I lost the feed.
สัญญาณขัดข้องเดฟาโก้ไม่ขัดขวางสัญญาณว่ะ
DeFalco's jamming the signals. Oh, he's rigged the ship.
มันควบคุมเรือ เราต้องไปเดี๋ยวนี้
We move now. Cut him off at the atrium.
ต้องจัดการมันในห้องโถง ข้าไม่เลือกหน้าเลย เกิดว่าอะไรขึ้นวะเนี่ย เราคือหน่วยเนวิซิลของสหรัฐ ฟังนะ มึงต้องไปเอาอาวุธและคนให้พร้อม เราจะมีการเกิดปะทะ ไอ้เดี๋ยวเฮ้ยเดี๋ยวมองมาที่กูนี่มีสมาธิเข้าไว้เข้าใจโอเคมึงต้องทำได้
Security armor.
เกิดอะไรขึ้นเนี่ย เดฟาโก้มาเริ่มกดระเบิดนอกไนท์คลับ มาได้ตัวผู้หญิงไปแล้ว นำทางเราไปที่ดาดฟ้า นั่นไงมันอยู่ที่ห้องโถง
Let's go!
ไปกันเลย ยังไงต้องรีบแล้วครับผู้ชมเขาต้องการตัว Karmar จริงๆแม่งเอ้ย ปริศเดฟาโก้มันกำลังมุ่งหน้าไปที่เรือไอเวนตะไลนั่นมันยังอยู่บนเรือไหมกูไม่มั่นใจกูไม่เห็นมันเลยเราจะให้ไอเวนตะไลเดฟาโก้นั่นหนีไปไม่ได้เด็ดขาด ต้องรีบต้องรีบแล้วผมต้องรีบ ต้องรีบคุณผู้ชมไประเบิดย้อย เฮ้ เอาไปอีกนี่ ไม่โดน ไปมึง โอเคมึงทำอะไรเฮียมึงทำอะไรหึ กูอยู่นี่มึงไม่เห็นกูเหรอ ไปละไปละไปละ ปลิวดิสัตว์ ต้องรีบต้องรีบแล้วต้องรีบ โอ้ยเฮีย มาคนนี้กูเร็วเดียวเนี่ย โอเคปึ๊บปึ๊บปึ๊บมาดิ โอ้ย thank you มึงทำอะไรมึงทำอะไรฮะ ด้านผ่านไปก่อนที่ไอเดฟอโก้มันจะหนีไปได้ เกือบตาย วิ่งเลย ปุ๊บโอ้โห RPG แดกกู โอ้ย ย้อย อ้าว เฮียโดนมึงอะเพื่อนโทษที โอ้โหเฮีย RPG จะเยอะไปไหน โอ้วิ่งเลย กูเห็นแล้วมันกำลังออกจากโถงไอเวนอะไรนี่มันทำให้กูของขึ้นแล้วเว้ยฟอริสมึงแจมสัญญาณกลระเบิดของมันเลยกำลังทำอยู่โอ้ย ต้องรีบแล้วเราต้องแข่งกับเวลา บันไดอยู่ไหนวะ โอ้ย ไปทางไหนเนี่ยอ๋อนู่น วิ่งสิเดวิด โอเค นี่มีอะไรเนี่ย อะไรวะ อ๋อ ASD ฟอริสมึงช่วยแฮก ASD คันนี้หน่อย รีโมทอยู่ที่ห้อง 55 ห้องที่ 55 ได้แล้ว Set Parameter ID Monitor และการป้องกัน โอเค สบายใจเฉิมโอเค แม่ย้อยมึง โอเค ต้องรีบต้องรีบแล้วอ้าวไอ้สัตว์ ไม่ใช่โทษทีเพื่อนอุ้ยมัวแต่ยิงอยู่อะไรวะ ไม่เห็น นิดเดียวอีกนิดเดียวนั่นแหละเร็วเข้าทุกคนเข้ามาเร็วเข้ามาเร็วไปกันต่อเลยหนีตายฮะแต่ละคน ไอเดฟาโก้มันฆ่าไม่เลือกหน้าเลยอะระบบโคลอซัสมันกำลังตอบสนองกับเหตุการณ์ก่อการร้ายระบบป้องกันอัตโนมัติจะมองผู้ที่ใช้อาวุธเป็นศัตรูรวมถึงข้าศึกด้วยไหมเฉพาะคนที่ติดอาวุธเท่านั้นอย่างน้อยก็ไม่ใช่ข่าวร้ายทั้งหมด เปิดกระสุนกู โอเค บังกูอย่าบังอย่าบังโอ้โหเฮียไม่กดกูยิงแม่งแล้วยิงแม่งเงี้ย โอ้ย โอเค โอเค ไปแล้วไปแล้วไปแล้วไปก่อนละ มาใช้มือถือบล็อกสัญญาณมันซะเคกำลังทำ ไอเดฟาโก้มันกำลังจะหนีไปแล้ว เฮ้ย SD มันเปลืองกระสุนกูไหม ไม่น่าเปิดมาเลย ไม่ได้ช่วยอะไรเลย SD ทางนี้มีไหมเนี่ย โอเคไม่มี ใจเย็นพวกเฮ้ยทางนี้ อะไรวะ มันอยู่นี่นี่เองมันอยู่นี่มันอยู่นี่ เฮ้ ไม่มีแล้วไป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 รีบรีบแข่งกับเวลา ชึบ โอเคอะไรโอ้ย พวกไหนพวกไหนไม่รู้เนี่ยพวกไหนพวกอะไรไม่รู้แล้วยิงแม่งหมดเลยตอนเนี้ย อ้าวโอ้ย เจ็บแล้วมึง รออยู่นี่แหละโอเคไม่มี กระบาลเลยเจาะกระบาลไป สัตว์ เฮ้ย SD มึงมาทำอะไรวะไอ้พลเรือนตายไปซะ <laughs> โอเค ไม่เป็นไรเลยสลาซากู <laughs> เฮ้ยโอ SD โอเค ระเบิดไป เราต้องเร่งเท้าให้ไวกว่านี้มันจะถึงหอแล้วไอเดฟาโก้มันจะเอาผู้หญิงคนนี้ไปก่อปัญหาอีกมากมายมันไม่ลังเลเลยที่จะจมโคลอซัสลงสู่ใต้มหาสมุทร แม่งฝาแม่งไปเงี้ยมากระสุนเหลือเฟือ มาฟึบ ไม่มีโอเค ไหนมึง แข่งกับเวลาต้องแข่งกับเวลา ทำไมไม่วิ่งเดวิดเร็วหน่อยพวก วิ่งช้าวะ ต้องเข้าแล้วต้องรีบเข้าแล้วโอเคไม่มี เร็วเร็วเร็ว เอาสัตว์ไม่ทัน โอ้โหแม่งขึ้นเครื่องบินไปแล้ว
We need to get back to the Obama.
เรา ต้องกลับไปที่โอบามา
Find out why the girl's so important to Menendez.
ค้นหา คำตอบว่าทำไมผู้หญิงคนนี้ถึงสำคัญต่อเมเนเดส แม่งเอ้ยไม่ทันคุณผู้ชมเสียดาย ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัดจบไว้เพียงแค่นี้ครับผมเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับบ๊ายบายครับผม